อ่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มที่ข่าวแรกกันก่อนนะคะ พี่อุ้ยคะเมื่อช่วงที่ผ่านมานะคะ เรามีวันสำคัญก็คือวันมหิดลเนาะเดี๋ยวเราจะไปดูภาพบรรยากาศที่ประสบนิกรนะคะได้ออกมานะคะถวายราชสักการะนะคะเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลนะคะให้กับในหลวงร.8ของเราด้วย
ใช่ครับ อ่า ได้ครับ
ค่ะเดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศกันก่อนค่ะพี่อุ้ย
ไปตามข่าวแรกเลยนะครับทางประสงค์นิกรในหลายพื้นที่นะครับร่วมพิธีวางพานพุ่มดอกไม้ถวายราชสักการะน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์เนื่องในโอกาสวันพระบรมราชสมภพ100 ปี 20 กันยายน 2568 นะครับโดยเริ่มที่จังหวัดสกลนครนะครับที่หอประชุมวิโรจน์อิ่มพิทักษ์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนคร นายชูศักดิ์รู้ยิ่งผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเป็นประธานในพิธีวางพานพุ่มดอกไม้ถวายราชสักการะและกล่าวถวายราชสดุดีน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์เนื่องในโอกาสวันพระบรมราชสมภพครบ100 ปี 20 กันยายน 2568 โดยมีนางชุติมารู้ยิ่งนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสกลนครพร้อมด้วยข้าราชการพลเรือนข้าราชการตุลาการทหารตำรวจองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นภาคเอกชนเหล่ากาชาดแม่บ้านมหาดไทยมูลนิธิชมรมสมาคมและประสงค์นิกรชาวจังหวัดสกลนครร่วมพิธีเพื่อแสดงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ครับ
ไปที่จังหวัดหนองบัวลำพูค่ะที่หอประชุมอนาลโยศูนย์ราชการจังหวัดหนองบัวลำพูอำเภอเมืองหนองบัวลำพูนายสุรศักดิ์อักษรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำพูเป็นประธานในพิธีวางพุ่มดอกไม้ถวายราชสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมาราธิบดินทร์เพื่อเฉลิมพระเกียรติและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณเนื่องในโอกาสวันพระบรมราชสมภพครบ100 ปีโดยมีผู้พิพากษาหัวหน้าศาลทหารตำรวจหัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้บริหารรัฐวิสาหกิจข้าราชการเจ้าหน้าที่และประชาชนชาวจังหวัดหนองบัวลำพูเข้าร่วมในพิธี
ที่หอประชุมจังหวัดกาฬสินธุ์ศูนย์ราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ นายสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์เนื่องในโอกาสวันพระบรมราชสมภพครบ100 ปี 20 กันยายน 2568 โดยมีนายธนพัฒน์ ณ ระนอง นายนพดลจอมเพชร นายพดุงศักดิ์อิ่มเอิบรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ข้าราชการพลเรือนตุลาการอัยการทหารตำรวจคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดภาคเอกชนและพระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่าเข้าร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์และร่วมทำบุญตักบาตรพระภิกษุและสามเณรจำนวน 40 รูป
ที่อุดรธานีค่ะณห้องประชุมทองใหญ่ศาลากลางจังหวัดอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี นายราชันซุนหัวผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเป็นประธาน ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล และพิธีวางพานดอกไม้ถวายราชสักการะ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์เนื่องในโอกาสวันพระบรมราชสมภพครบ 100 ปี โดยพระราชสารโกศลเจ้าคณะจังหวัดอุดรธานี เจ้าอาวาสวัดโพธิสมภร พระอารามหลวง ตำบลหมากแข้งอำเภอเมืองอุดรธานีเป็นประธานสงฆ์ คณะสงฆ์10 รูปเจริญพระพุทธมนต์ ข้าราชการตุลาการ พลเรือน ทหาร ตำรวจร่วมพิธี เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ แด่พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ที่ทรงมีต่อปวงชนชาวไทยค่ะ